วันนี้ดิฉันมีข้อหารือกับท่านประธาน อยากให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ ในการใช้ถนนเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ในช่วงเวลากลางคืนระหว่างบ้านวัดโหนด ตำบลโมคลาน อำเภอท่าศาลา ถึงตำบลทอนหงส์ อำเภอพรหมคีรี ระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตร เดินทางระหว่างสองอำเภอ ทำให้มีรถจำนวนมาก และวิ่งด้วยความเร็วสูง จะเห็นได้ว่าถนนบางช่วงเป็นทางโค้ง ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างแม้แต่ดวงเดียว สภาพถนนมืดสนิทเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เบื้องต้นดิฉันได้หารือไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะ แต่ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด วันนี้ดิฉันจึงมาหารือต่อท่านประธาน ได้ประสานไปยังทางองค์การบริหารส่วนตำบลโมคลาน และทราบว่าขณะนี้ได้อยู่ในขั้นนำเสนอโครงการ ดิฉันจึงขอหารือท่านประธานไปยังกรมทางหลวง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเดินหน้าผลักดันดังกล่าวด้วยค่ะ เพื่อลดการสูญเสียของพี่น้องประชาชนค่ะ ขอบคุณค่ะ